สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Tap Coin นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยถอนเข้า True Money Wallet นะครับ หาถอนขั้นต่ำตัวนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่ง บาทนะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับ แล้วก็มีถอน ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขนะ ตัวนี้เนี่ยมันอ่าเปลี่ยนเงื่อนไขไปเรื่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถอน สองร้อย บาทเนี่ยมันจะไม่ติดเงื่อนไขนะครับอ่ะมาดูส่วนของการถอนนะ อ่ะถอน สองร้อย บาทนะครับ เป็นน่าจะเป็นแบบนี้นะของผมมันจะมีแค่หน้าไอคอนเดียวนะครับ มี สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่ามันดีหน่อยที่ถอนได้นะครับ ถอนซ้ำได้ในส่วนของ สองร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ เติมเงินมือถืออ่ะตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ไม่ขึ้นนะ แต่ว่าเติม True Money Wallet เนี่ยยังได้ปกตินะครับ ส่วนพร้อมเพย์ Shopee ต่างๆเนี่ยยังไม่เปิดให้นะครับอ่ะก็แนะนำเติม True Money Wallet นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนล่าสุดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ ก็อ่ะประมาณ สาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ถอนไป อันนี้เนี่ยก็สะสมมาใหม่นะ อันนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันถอน เจ็ดสิบห้า บาท สามารถถอนซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอผมอัปเดตใหม่ปุ๊บงานงอกเลยครับ ก็รอถอนทีละ สองร้อย อย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้ มันก็จะมีภารกิจให้นะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะ แต่ว่าผมเล่นมานานแล้วภารกิจมันไม่มีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะอ้าวผมลืมกดมินินะครับ อันนี้ลืมกดรับคะแนนนะครับอ่ะมันก็จะมีภารกิจให้นะครับ ก็คือเช็คอินประจำวัน พอครบ สามสิบ วันเนี่ย มันก็จะนับรีเซ็ตหนึ่งวันที่ หนึ่ง ให้นะครับอ่ะวันที่ สามสิบเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน คะแนน ถ้าเราดูโฆษณาก็จะรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของทำภารกิจนะครับ quest มินิเกม ผมแนะนำให้เล่นเป็นอ่าสล็อตตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็กดไปแล้วก็กดกลับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะส่วนหน้าแรกตัวนี้เนี่ยผมผมมันไม่มีเกมอะไรเลยเลย อันนี้เนี่ยก็คือตัวที่ผมทำอยู่แล้วนะครับ คือทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็ลองเล่นไปแล้วเนี่ยมันก็คะแนนไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะอ่ะแล้วก็มีในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับ ซึ่งผมหมุนครบไปแล้วนะครับ มันจะมีที่จะรับครับเปิดหมุน ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ พอเราหมุนครบ สามสิบ ครั้งเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ delay นะครับ มันก็ไม่สามารถหมุนได้อีกนะครับ มันก็จะเหมือนเน็ตเรามีปัญหานะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันรับเท่าไหร่นะอ่ะอันนี้เนี่ยผมได้เงินจากเพื่อนก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จากเพื่อนเชิญทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม คนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้เงินเติมเพื่อนหนึ่งคนเนี่ย ประมาณเท่าไหร่น่าจะประมาณสองบาทนะครับอ๋อตัวนี้เนี่ย อ่าหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับก็ลองเฉลี่ยดู อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืมก็เฉลี่ยก็คนละสองบาทกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนภารกิจนะครับ ดูวิดีโอของผมเนี่ยผมลองกดดูแล้วมันไม่ได้คะแนนนะครับผมก็เลยไม่ดูแล้วก็ภารกิจเล่นครั้งแรกเนี่ยของผมมันไม่มีแอปให้นะก็เลยเล่นได้แค่มินิเกมนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเราเล่นมินิเกมครบห้าครั้งเนี่ยเรากดรับนะครับ แต่ว่ามันเหมือนโฆษณามันขึ้นซ้ำซ้อนนะ อ่ะเรากดดูไปปุ๊บเนี่ยเรารับ อ่ะโฆษณามันจะขึ้นให้แล้วก็ถ้าเราจะรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเนี่ยเราต้องดูโฆษณาอีกรอบนึงนะครับถึงจะได้นะ เหมือนมันขึ้นซ้ำซ้อนนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราว่างเนี่ยเราก็ดูไปแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ อ่ะสะสมเฉลี่ยก็ได้วันละบาทกว่านะสำหรับแอปนี้นะครับ อ่ะก็รับไปเดี๋ยวรอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูโฆษณาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะได้รับคะแนนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Tap Coin คนที่เล่นใหม่เนี่ยถ้ามีเกมอ่าที่ทำภารกิจเราก็โหลดไปเล่นนะครับอาจจะใช้เวลาไม่นานก็ได้ถอนนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะแต่ว่าของผมเนี่ยอ่ะไม่มีแอปมาใหม่ละอ่ะโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ